สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ เราอยู่ที่กรุงโรมนะครับ วันนี้เป็นวันแรกในรอบหลายๆสัปดาห์เลยนะครับ ที่เรามีเวลาว่าง แล้วก็เป็นวันที่อากาศแจ่มใสนะครับ เราก็เลยจะออกจากบ้านไปเดินเที่ยวในใจกลางเมืองของกรุงโรมนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบตัวดอกไม้บาน สวยมากนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะครับ คือผมชื่อเพชรนะครับ ตอนนี้กำลังเรียนปริญญาโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมไม่ได้อยู่ที่เยอรมันนะครับ ผมอยู่ที่กรุงโรมประเทศอิตาลีนะครับ เพราะตอนนี้ผมกำลังมาแลกเปลี่ยนอยู่นะครับ และตอนนี้นะครับผมก็มาแลกเปลี่ยนที่กรุงโรม อันนี้ได้มาเป็นเวลาประมาณ สองสาม เดือนเข้าไปได้เลยนะครับ คือมาตั้งแต่ตอนต้นเดือนเมษาและตอนนี้ก็คือกลางเดือนมิถุนาไปแล้วเนาะอ่าเรียกได้ว่าก็แทบจะเป็นปลายๆช่วงโควิดแล้วก็อาจจะได้มั้งเพราะว่าล่าสุดที่เช็คคือคนฉีดวัคซีนไปได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ร้านอาหารเปิดโรงหนังเปิดพิพิธภัณฑ์อะไรเปิดไป เกือบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ แต่คนยังต้องใส่หน้ากากอยู่เท่านั้นเลยประมาณนี้ บรรยากาศก็แทบจะเป็นช่วงเหมือนปกติแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเลยประมาณนี้นะครับ นี่นะครับด้านหน้าของเราเป็นมหาวิหารอ่าไม่ใช่เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นโคลอสเซียมเนาะอ่าสนามกีฬาโคลอสเซียมหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวคนก็ยังน้อยเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นหน้าร้อนก็มีคนออกมาเดินมาทำกิจกรรมอะไรบ้าง ถ้ามาช่วงต้นๆช่วงเมษาตอนแรกๆที่ผมมาเนี่ยจะแบบแทบไม่มีคนเลยนะครับ ช่วงเมื่อกี้นี้นะครับระหว่างที่เราเดินเดินเดินอยู่นะครับ ก็จะมีคนพยายามเอาด้ายมาพันมือเราพยายามมาขายของให้เราหรือพยายามเดินมาถามเราว่ามีตั๋วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ตั๋วเข้าชมโคลอสเซียมเนี่ยนะครับ แน่นอนนะครับเป็นกลุ่มคนที่พยายามจะขูดรีดเงินจากนักท่องเที่ยวนะครับ แต่เราก็เก็บรักษาตัวเองให้ปลอดภัยได้นะครับ โดยการที่ใครมาคุยกับเราก็คือต้องไม่ตอบอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าเราไม่ตอบเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราตอบนะครับเขาก็จะตามตื้อเรานะครับ และตรงนี้นะครับก็เป็นสถานีรถไฟใต้ดินสถานีที่เขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับ เป็นสถานีที่อยู่ติดกับซากโบราณในสมัยโบราณของกรุงโรมเลยนะครับทำให้เขาต้อง ก่อสร้างด้วยความระมัดระวังทำให้เขาต้องก่อสร้างด้วยความระมัดระวัง ความระมัดระวังทำให้เขาต้องก่อสร้างด้วยความระมัดระวังทำให้เขาต้องก่อสร้างด้วยความระมัดระวัง
ทำให้เขาต้องก่อสร้างด้วยความระมัดระวังอย่างมากนะครับ
อันนี้จะเห็นว่าเขาแบบมีแท่นมีอะไรอย่างเงี้ยกั้นไว้ไม่ให้โครงสร้างมันพังลงมานะครับ ถ้าเขาไม่ระวังถ้าไม่มีมาตรการพวกนี้นะครับ สร้างไปสร้างมาอยู่ๆโบราณสถานอายุพันกว่าปีพังลงมา ไปหมดเลยนะครับ มรดกโลก อันนี้นะครับเป็นถนนเส้นหลักของกรุงโรมนะครับ เป็นถนนเส้นที่เหมือนกับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบเด่นๆสุดๆของเมืองเลยนะครับ ปกตินักท่องเที่ยวจะเพียบเลยนะครับ แต่ตอนนี้อย่างที่เห็นนะครับ แทบไม่มีคนเลยนะครับ แล้วก็จะเดินข้ามถนนมาดู ซากปรักหักพังยุคโรมันโบราณอายุพันกว่าปีที่ฝั่งนี้กันนะครับ และด้านหลังของเราตรงนี้นะครับ ก็เป็น ส่วนหนึ่งของซากปรักหักพังของกรุงโรมันยุคโบราณนะครับ ที่มีอายุ สองพัน กว่าปีเลยนะครับ ซึ่งชาวอิตาลีนะครับเขาก็ยังอนุรักษ์ซากปรักหักพังโบราณพวกนี้ไว้นะครับ ก็จะมีนักโบราณคดีมาศึกษามาขุดเจาะอะไร และก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่ทำให้คนยุครุ่นปัจจุบันแบบเรานะครับ ได้สามารถเห็นสามารถจินตนาการถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรโรมันโบราณจากซากเหล่านี้ได้นะครับ ถ้าซากพวกนี้นี่ถูก ทำลายทิ้งไม่ถูกเก็บรักษาไว้นะครับ แล้วก็คงไม่มีอะไรให้ดูต่างหน้าไม่สามารถจินตนาการออกนะครับ ว่าสมัยนั้นเนี่ยความยิ่งใหญ่ของกรุงโรมมันขนาดไหนนะครับ ช่วงหลังๆมานี้นะครับ ยุโรปเขาจะฮิตสกูตเตอร์กันมากนะครับ คือสมัยสักประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับเขาจะฮิตจักรยานสาธารณะกันเนาะแต่ว่าเหมือนกับเทรนด์เริ่มเปลี่ยนมาเป็นสกูตเตอร์สาธารณะแล้วนะครับ ซึ่ง เราก็สามารถเช่าได้จากจุดต่างๆ รอบเมืองเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นซากวัดหรือวังเก่าไม่แน่ใจนะครับ ไม่ค่อยแม่นเรื่องประวัติศาสตร์เนาะแต่ว่าก็คือเป็นซากอารยธรรมโบราณ สองพัน กว่าปีที่แล้วนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะเห็นก้อนหินเศษซากต่างๆ ที่ แตกหักออกมาจากตัวตัววังหลักนะครับ ซากปรักหักพังแข็งด้านหลังนี้จริงๆด้านในเขารีโนเวทให้เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปชมด้านในได้ด้วยนะครับ จริงๆตอนแรกจะเดินไปทางนู้นอ่ะ แต่มันตัน เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินมาตามทางนี้กันนะครับ จะได้ได้อารมณ์เหมือนกับเดิน ย้อนกลับเข้าไปสู่ในอดีต ไปพบกับอเจ้าอะไรประมาณนั้นเนาะ อืม อย่างที่เห็นในวิดีโอตอนนี้นะครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับ เออ มาโผล่ในซอยที่ ไม่ค่อยมีคนนะครับ ซึ่ง เป็นซอยที่คนไม่ค่อยมากัน เนี่ยนั้นจะเห็นบ้านโบราณ ในยุคโบราณของเมืองโรมนะครับ แล้วก็ สร้างปะปนกับซากจากยุคโรมัน โบราณเมื่อ สองพัน กว่าปี นี่นะครับ อนุสรณ์สถานนะครับ อนุสรณ์อันนี้นะครับตั้งเด่นตระหง่านอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังของกรุงโรมันยุคโบราณนะครับ ทำให้ชาวโรมันหลายคนอาจจะมีความไม่ชอบ เพราะว่าคือมันเด่นเกินหน้าเกินตาของซากโบราณของแท้ในยุคก่อนๆที่ตั้งอยู่รอบๆนะครับ คนที่ไม่ชอบไออนุสรณ์นี้นะครับก็จะขึ้นไปด้านบนไปดูวิวเมืองจากด้านบนนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เขาได้เห็นวิวของกรุงโรมที่ไม่เห็นอนุสรณ์อันนี้อยู่ใน อยู่ในสายตานะครับเออ อ่ะแล้วตอนนี้นะครับผมก็ เดินเข้ามาอยู่ในโซนที่เป็น มาจากยุคที่ทันสมัยสมัยใหม่ขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในซอยแห่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจัตุรัสที่ชื่อว่าเปียซาดิซานอิกนาซิโอนะครับ จะมีโบสถ์ใหญ่มหึมาตั้งอยู่นะครับ และตึกรอบๆนะครับ ก็จะ โดดเด่นด้วยสีในสไตล์สีเหลืองพาสเทลเนี่ยนะครับ มีร้านอาหารนะครับ นะครับ ก็เป็นจุดที่ผมชอบที่สุดจุดหนึ่งในกรุงโรมเลยนะครับ ด้วยความที่ตึก มันมีส่วนเว้าส่วนโค้งเนี่ยเห็นไหม และสีมันก็สวยดีสำหรับจัตุรัสนี้นะครับ มีข้อมูลนะครับอันนี้ Google มาก่อนนะครับ ก็คือ มันมีความพิเศษตรงที่ว่าคนที่ออกแบบนะครับ ไม่ได้มีอาชีพเป็นสถาปนิกหรือภูมิสถาปัตย์อะไรประมาณนี้นะครับ แต่อาชีพของเขาคือนักออกแบบเวทีเออเพราะฉะนั้นหน้าตาของไอ้จัตุรัสเมื่อกี้นะครับ มันก็เลยจะแบบเหมือนกับเป็นเวทีมากกว่าที่จะเป็นแบบตึกจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ รู้แค่นี้แหละ นะครับร้านอาหารต่างๆนะครับ ก็จะมีคนพนักงานมายืนเรียกลูกค้าหน้าร้านนะครับ ตรงนี้ก็จะบรรยากาศคึกคักเพราะว่าเป็นจุดที่อยู่ตรงใจกลางเมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวดังๆกระจุกอยู่นะครับนักท่องเที่ยวก็เลยจะเยอะเป็นพิเศษนะครับซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้าของสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงโรมเลยนะครับก็คือ มหาวิหารพานเทออนนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลกเลยนะครับซึ่งเขาก็ยังอนุรักษ์มาได้จนถึงยุค ปัจจุบันนี้นะครับผ่านมาไม่รู้กี่พันปีแล้วนะครับอืม แล้วนี้ก็เป็นน้ำพุ ที่มีความสวยงามด้านหน้ามหาวิหารพานเทออนนะครับ วันนี้เราตั้งใจจะมากินอาหารที่เป็นต้นตำรับมาจากกรุงโรมนะครับมันก็คือเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่านั่นเองนะครับ มาแล้วนะครับสปาเกตตี้คาโบนาร่าของเรานะครับ
อือฮึ
กินข้าวกลางวันเสร็จแล้วเราก็จะถึงเวลาของของหวานแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะเดินทางไปตามหาร้านไอติมเจลาโต้ของดีของดังขึ้นชื่ออีกอย่างของประเทศ อิตาลีมากินกันนะครับด้านหน้าของเราตอนนี้นะครับเป็นอาคารรัฐสภาของอิตาลีของกรุงโรมเนี่ยนะครับ ร้านเมื่อกี้ที่เราไปกินนะครับชื่อว่าดาจิโน่นะครับส่วนตัวผมนะครับก็เป็นคนที่ชอบกินสปาเกตตี้คาโบนาร่ามาตั้งแต่ตอนที่ยังอยู่ไทยเลยนะครับตอนที่มาอยู่ที่กรุงโรมพอได้อ่านเจอว่ามันเป็นต้นกำเนิดของสปาเกตตี้คาโบนาร่าเนี่ยนะครับก็เลยตั้งเป้าหมายสิ่งหนึ่งที่อยากทำระหว่างที่อยู่โรมนี้ไว้ก็คือตระเวนกินสปาเกตตี้คาโบนาร่านี้นะครับตามร้านดังต่างๆในกรุงโรมเนี่ยนะครับโอเคตอนนี้ด้านหลังของเรานะครับเป็นสถานที่ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของกรุงโรมนะครับซึ่งก็คือน้ำพุเทรวีนั่นเองเราจะมาแวะดูน้ำพุเทรวีนี้นิดนึงแล้วก็ค่อยไปหาไอติมเจลาโต้กินกัน อันนี้เป็นร้านขายของที่ระทึก นี่นะครับ สภาพก็คลึกครื้นคึกคักเต็มไปด้วยผู้คน เป็นคนเยอะๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ถือว่าน้อยแล้วนะ ถ้าเป็นช่วงปกติ ไอติมถ้าเป็นช่วงปกตินะครับคนจะเต็มเอียดแบบแทบไม่มีที่เดินเลยนะครับยิ่งเป็นช่วงหน้าร้อนหน้าท่องเที่ยว ที่อากาศดีๆอย่างนี้ด้วยนะครับ อันนี้นะครับความงามของน้ำพุเทรวีนะครับที่เป็นน้ำพุชื่อดัง สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงโรมเนาะ สังเกตดูความงามรายละเอียดของรูปปั้นประติมากรรมต่างๆนะครับสวยงามมากนะครับละเอียดละเอียดละออเนาะ แล้วก็เราจะเห็นคนที่เนี่ยเดินสะพายกล้องถ่ายรูปเขาจะเดินมาถามนักท่องเที่ยวถ่ายรูปให้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเขาก็จะเก็บค่าถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ สวยงามนะครับน้ำพุเทรวีนะ และไหนๆก็มาถึงน้ำพุเทรวีแล้วนะครับจะพลาดไม่พูดถึงตำนานนี้ก็คงไม่ได้นะครับก็คือใครที่มาเที่ยวน้ำพุเทรวีเนี่ยนะครับถ้ายืนหันหลังให้กับน้ำพุอันนี้แล้วก็ถือเหรียญหนึ่งยูโรไว้ในมือแล้วก็โยนข้ามหลังไปถ้าโยนหนึ่งเหรียญแปลว่าเราจะได้กลับมาที่กรุงโรมอีกครั้งแต่ถ้าโยนสองเหรียญจะแปลว่าเราจะได้คนรักแล้วก็ถ้าโยนสามเหรียญนะครับแปลว่าเราจะได้แต่งงานในส่วนของเหรียญนะครับที่นักท่องเที่ยวเขาโยนเขาก็จะมีรถมาเก็บเหรียญอันนี้พวกนี้ไปนะครับแล้วก็เก็บไว้เป็นกองทุนเพื่อไปซื้ออาหารให้โรงทานเพื่อให้คนที่คนไร้บ้านหรือคนยากจนอะไรเงี้ยมาขอกินนะครับเพราะฉะนั้นเราในฐานะนักท่องเที่ยวถ้าเราไปโยนเหรียญข้ามหลังลงไปในสระนี้ เราก็จะเป็นหนึ่งในการทำบุญนะครับให้สำหรับคนไร้บ้านและคนยากคนจนของกรุงโรมได้มีอาหารกินตกถึงท้องนะครับ ได้เวลาของไอติมเจลาโต้ร้านดังที่เมื่อกี้เช็คมาจาก Google Map ได้คะแนนไปมากถึง สี่จุดเก้า คะแนนนะครับคือเกือบเต็มห้าเลยเนาะซึ่งตัวร้านก็คืออยู่ตรงต้นซอยนี้นี่เองนะครับไม่ไกลจากน้ำพุเทรวีเลย นี่นะครับ ร้านนี้นะครับ เจลาอะไรสักอย่าง เจลิเชียส เจลิเชียส กินหมดแล้วนะครับ ไอติมเจลาโต้ของเรานะครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่มาอยู่ที่กรุงโรมครั้งนี้นะครับ ไปกินเจลาโต้มาได้ประมาณสี่ร้านและร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยที่สุดเท่าที่กินมาเลยนะ อืม อร่อยจริงๆ รสชาติแบบเข้มข้นมากๆ แล้วก็นุ่มหอมนม แต่ว่าก็แพงที่สุดเหมือนกันนะครับ จากที่เมื่อกี้ที่เห็นนะถ้วยเล็กนิดเดียว ราคา สาม ยูโรเลยนะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณร้อยแต่ตอนนี้นะครับ ผมจะเดินไปที่บันไดสเปนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญชื่อดังไม่แพ้น้ำพุเทรวีเมื่อกี้เลยนะครับ ร้านขายผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเห็ดทรัฟเฟิลนะครับ ด้านหน้าของเราที่เห็นนี้นะครับ ก็คือบันไดสเปนอันโด่งดังนั่นเองนะครับ คนแอบเยอะแต่ว่า ก็โอเคอยู่ โอเค <laughs> แต่บนบันไดไม่มีคนนั่งเลย สงสัยแดดจะร้อนเกินเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งแล้วนับตั้งแต่ตอนที่เราออกจากบ้านมานะครับ ภายในเวลาแค่ สาม ชั่วโมงครึ่งเนี่ย เราสามารถเดินดูได้ตั้งหลายที่ แล้วก็ยังกินข้าวเสร็จไปมื้อนึงอีกนะครับ อืม วันนี้ก็เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟฟ้ากลับบ้านกันนะครับ ถ้าคราวหน้ามีเวลาอีก เราจะมาเดินดูเดินเที่ยวที่อื่นในกรุงโรมกันต่อ แล้วเจอกันในคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย